เมื่อวันเสาร์ที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 21 นาฬิกา พระราชวรเมธาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดโบสถ์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายพงศธร กาญจนะจิตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในกิจกรรม สวดมนต์ข้ามปี เสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่พุทธศักราช 2566 ณ วัดโบสถ์ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี โดยมีนางสาวกันตรัตน์ เริ่มสูงเนิน ปลัดจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานี เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ เพื่อเสริมสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ และเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2566 ณ หน้าสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี นายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยนางจินจนา โอสถธนากร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชน ชาวจังหวัดปทุมธานี ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระสงฆ์จำนวน 70 รูป เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ เป็นการทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีพระครูปทุมวรคุณ เจ้าอาวาสวัดหงส์ปทุมวาส ปาฐกถาธรรม ในวันขึ้นปีใหม่ทุกปี ประชาชนได้เตรียมข้าวสารอาหารแห้ง มาร่วมตักบาตรแด่พระสงฆ์ที่เมตตามารับบาตร เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองในการก้าวสู่ปีพุทธศักราช 2566 ด้วยความเป็นสิริมงคล เพื่อสืบสานตามขนบธรรมเนียม และวัฒนธรรมไทยค่ะ